สวัสดีครับ มาพบกับผมภูมิชาญ Mozart-Audio อีกครั้งนะครับ กับคำถามที่เจอกันบ่อยจากทางบ้านนะครับ หลายท่านก็อยากเล่น Mac ไม่ว่าจะ Mac High-End ก็ตามหรือ Mac Vintage ก็ตาม แล้วก็จะงงกับชื่อของ Mac ที่มันเป็น coding coding ในลักษณะที่ว่า ไอ้นี่คืออะไร ไอ้นี่ยังไง ไอ้นี่กี่วัตต์นะครับเจี๊ยบก็ปกติเวลาเวลาเราเราดูโค้ดของ Mac ด้วยความที่ว่าผมอาจจะถนัดแล้วก็ได้นะครับ ก็เลยเห็นโค้ดก็รู้รุ่น รู้วัตต์รู้ว่ามันเป็น pre หรือมันเป็น power หรือมันเป็น integrate ก็แยกง่ายๆครับ ไม่ยากดูจากชื่อนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถ้าเป็น preamp เนี่ย Mac ขึ้นต้นด้วย C เฉยๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยรุ่นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น power ก็ขึ้นด้วย เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นนะครับ ส่วน integrate ก็ตามนำด้วย เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นนะครับ ตัวที่สับสนมากที่สุดก็คือ integrate เดี๋ยวใช้ เจ็ด เดี๋ยวใช้ หก เดี๋ยวใช้ แปด เดี๋ยวก็วนกลับไปใช้ หกอีกแล้วครับผม งงมากตัวเนี้ย ลูกค้าบางทีถามมาผมก็งงนะ เพราะว่าโค้ดไม่เคยซ้ำแล้วก็เวียนเวียนด้วย เดี๋ยวไปรุ่น หมื่นสอง รุ่นเล็กเป็นรุ่น เก้าพัน เก้าพัน กว่า แต่รุ่นก่อนหน้านั้น เก้าพัน เป็นรุ่นท็อป แปดพันเก้า เป็นรุ่น แปด แปด แปดพัน แปดพัน แปดพันหก แปดพันเจ็ด แล้วก็มา เจ็ดพัน กว่า เป็นรุ่นรอง รุ่นก่อนหน้านั้นก็ แปดพัน เป็นรุ่นท็อป เจ็ดพัน กว่าก็เป็นรุ่นรอง หกพัน กว่าก็เป็นรุ่นเล็กสุด โอ้ย งง บางครั้งก็ หกพัน กว่า เมื่อปีเราเราปี สองพัน ก็ หกพันเก้า ก็เป็นตัวท็อป สับสนวุ่นวายนะครับสำหรับ integrate นะ เดี๋ยวไว้มันต้องมาเจอกันอีกรอบนะครับ วันนี้จะมาคุยกันคร่าวๆสำหรับ coding ของพวก pre กับ power นะครับ น่าจะเป็นจับหลักจับทางอะไรกันได้ ง่ายกว่านะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย Mac เขาก็ทำ integrate ไม่ใช่ integrate ทำ pre power ที่เป็นเป็นเครื่องหลอดมาตั้งแต่ยุคแรกๆครับ โดยส่วนใหญ่ยุคแรกๆเลยนำหน้าด้วยน่าจะเป็น เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ นี่จะน่าจะไปใช้กับอุตสาหกรรม พวกโรงหนังอะไรพวกนี้ครับ ผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งเอ่อ เอ็ม ไอ สาม ถ้าผมจำไม่ผิดครับ ใช้หลอด เค ที แปดแปด มันก็คือเอาใหม่สิ เอ็ม ไอ เจ็ดห้า มันก็คือ เอ็ม ซี เจ็ดห้า หรือมันก็คือเวอร์ชัน mono ของ เอ็ม ซี สองเจ็ดห้า นะครับ เนี่ย power คือนำหน้าด้วย เอ็ม ซี หมด เห็นไหม แต่รุ่นแรกๆเขา เอ็ม ไอ ครับผม เพราะว่ามันเป็นยุคแรกๆของเขา แล้วค่อยมาทำโค้ดลง ถ้านำหน้าด้วย เอ็ม ซี ก็คือ power หมดนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละตัวมันกี่วัตต์ มันก็ไม่ยากเลย ถ้าเกิดมันเป็น mono ครับ เอ็ม ซี สามสิบ มันก็คือข้างละ สามสิบ วัตต์ เอ็ม ซี หกสิบ มันก็คือข้างละ หกสิบ วัตต์ เอ็ม ซี เจ็ดสิบห้า มันก็คือข้างละ เจ็ดสิบห้า วัตต์ แล้วถ้าเป็นสเตอร์ล่ะ โอเค สเตอร์ก็จับทางไม่ยากครับ เอ็ม ซี และนำหน้าด้วย สอง และนำหน้าด้วยเลข สอง ตัวด้านหลัง เอ็ม ซี สองสี่ศูนย์ ก็คือ สอง Channel สี่สิบ วัตต์ เอ็ม ซี สองเจ็ดห้า ก็คือ สอง Channel เจ็ดสิบห้า วัตต์ นะครับ มันก็ ไม่ยาก พออธิบายฟังอย่างนี้ก็คงจะไม่ไม่ไม่สงสัยกันแล้ว ก็คงจะง่ายขึ้นนะครับ ส่วน preamp เนี่ย coding ก็คือ C นำหน้า C นำหน้ามาตลอดทุกยุคทุกสมัย เริ่มตั้งแต่เลขตัวเดียว เอ็ม ซี ซี แปด มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซี แปด มาล้านก็มาล้านเจ็ด แต่ Mac Mac นี่ pre น่าจะเริ่มมาจาก C ซี แปด เป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็พวก C อื่นๆ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ น่าจะเป็น C C สิบ กว่า C สิบ กว่า แล้วก็มา C ยี่สิบ แล้วค่อยมา C สามสิบ แล้วก็ C ประมาณ ยี่สิบ กว่าเนี่ย ไปปลายประมาณ ยี่ ยี่สิบสี่ น่าจะเป็นสเตอริโอตัวแรกของเขา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ C ยี่สิบสี่ เป็นสเตอริโอตัวแรกนะครับ แล้วก็มา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กอร์ดอนโก ลาออกจากบริษัทนะครับเกษียณแล้วนะครับ สามสิบ C สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม กอร์ดอนโกกลับมาช่วยปรับปรุงวงจรนะครับ สามสี่ สามห้า สามสี่ สามห้า สามสี่ นี่ยังเป็นสเตอร์เอ้ยยังเป็นมันยังเป็น audio แต่ว่า มีกึ่งกึ่งรวมรวมกับ กับ วิดีโอเข้ามาแล้ว มี audio มีวิดีโอแล้วนะครับ มา สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า พวกนี้ก็จะมีทั้ง วิดีโอและ audio รวมๆกัน แล้วก็มาเป็น audio ล้วนก็มา C สี่สิบ นะครับ อืม แล้วก็เบอร์ไล่มาอื่นๆในยุคใหม่ก็จะเป็น C สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง จนปัจจุบันน่าจะเป็น C สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนหลอดก็นำหน้าด้วยสองนำหน้า C ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มา C ยี่สิบ จริงๆ C ยี่สิบ ก่อนเป็นเวอร์ชันพี่ของ C ยี่สิบสอง วงจรคล้ายกัน ถ้าใครหา ยี่สิบสอง ไม่ได้ใช้ C ยี่สิบ ได้ครับ เสียงคล้ายกันนะครับ แล้วก็มา C สิบเอ็ด เป็น junior ของ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ กับ สิบเอ็ด เนี่ยหายากไม่ค่อยเจอ ยี่สิบสอง นี่เจอบ่อยนะครับ ยี่สิบสอง ก็มีทั้งหมด ประมาณปัจจุบันนี้จะเป็น สี่ เวอร์ชันแล้วนะ ยุคใหม่รุ่นใหม่ที่ออกมาเป็น limited ก็นับได้ประมาณ สี่ ถ้า เอ็ม ซี สองเจ็ดห้า ก็ หกเจ็ด เวอร์ชันแหละ มันมัน มัน ค่อนข้างทำ reissue กันเยอะเพราะ need ในตลาดต้องการเยอะ ใครอยากเล่น Mac ก็จะเป็น ยี่สิบสอง สองเจ็ดห้า ประจำแล้วครับ โดยส่วนใหญ่พูดถึง Mac ก็ต้อง ยี่สิบสอง สองเจ็ดห้า เป็นพื้นฐานเลย นะครับ ไว้ยกไปคราวหน้าอีกเรื่องหนึ่ง เอาไว้ไว้คุยกันนะครับ ก็ คร่าวๆ pre power ไม่ค่อยสับสนวุ่นวาย มันก็ไม่งงสำหรับหลอดนะ แต่สำหรับสเตอริโอแบบ Solid State เนี่ยงง นะครับ มีหลายคนถามผม มันจะไปเริ่มเลขเลข solid เอ่อ solid state จะเริ่มด้วยเลขประมาณสักสี่ตัวนะครับ สองหนึ่งศูนย์ห้า สองหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นสเตอริโอรุ่นแรกที่เป็น solid state นะครับ เขาก็ถามว่ามันกี่วัตต์ ก็ไม่ยากนะครับ เอ็ม ซี สอง ปั๊บก็เป็นสเตอริโอสอง channel นะ ตามด้วยเลขสามตัวนั้นเป็นเลขวัตต์ เอ็ม ซี สองพันหนึ่ง ก็หนึ่งร้อยวัตต์ เอ็ม ซี สองหนึ่งศูนย์ห้า ก็สอง channel หนึ่งร้อยห้าวัตต์ เอ็ม ซี สองหนึ่งสองห้า ก็สอง channel หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ เอ็ม ซี สองหนึ่งห้าห้า ก็สอง channel หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้าวัตต์นะครับ เอ็ม ซี สองสองศูนย์ห้า ก็สอง channel สองร้อยห้าวัตต์ เอ็ม ซี สองสองห้าห้า ก็สอง channel สองร้อยห้าสิบห้าวัตต์ ไม่ยาก ไม่งง ไม่สับสนเลยครับ ง่ายๆ นะครับ ถ้าเข้าใจ pattern นี้ก็ จะอ่านชื่อ coding ของตัว Mac Vintage ออก มันจะงงตรงไหน มันจะมางงต่อ ใน Gen สอง ของ Mac ที่ Frank H. McIntosh ขายบริษัทให้กับ Eclipse Audio ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า แล้วก็ยังช่วยออกแบบอยู่ แต่ว่าเขาออกรุ่นใหม่มาแล้ว เป็นตระกูล เจ็ดนำหน้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เอ็ม ซี นะ เอ็ม ซี เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็ม ซี เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม ซี เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เอ็ม ซี เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เลขเจ็ดนำหน้าเนี่ยจะเป็น coding ที่บริษัทถูกขายจากอเมริกาไปอยู่ญี่ปุ่นแล้ว นะครับ ใครถามผมก็บอกอย่างนี้ เขาถามว่าเฮ้ยทำไม เอ่ออย่างนี้แล้วแล้วเลขเจ็ดมันจะเป็นรุ่นใหม่กว่าเสียงดีกว่าหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่คน แต่สำหรับผมนะผมจะยึดยุคแฟรงค์เฮดแมคอินทอชกับกอร์ดอนโกเป็นเอก เพราะยุคนั้นคือเสียงของแม็กจริงๆ เป็นตัวตนของแม็กจริงๆ ถ้าคุณอยากจะฟังแม็กก็ต้องยุคนั้นแหละ ถ้าเป็นยุค Eclipse ก็ใช้ได้นะ แต่ต้องดูดูด้วยครับ มันมีบางตัวแล้วที่เปลี่ยนจากชิป Moto อย่าง Mac รุ่นเก่าเนี่ย พวกตระกูลสองนำหน้าทั้งหลายเนี่ย มันสำหรับ power นะ มันยังใช้ชิป Moto อยู่ เป็นชิปจานบินอยู่ในบอร์ดนะครับ แล้วก็ย้ายค่ายมาเป็น Eclipse Audio ทำเลขเจ็ดนำหน้า มันก็ยังมีมีชิปเป็น Moto บางส่วน แล้วหลังๆก็เริ่มเปลี่ยนเป็น MOSFET แล้ว พอเป็น MOSFET เสียงมันก็จะเย็นขึ้น ฉ่ำหวานบางลงนิดหน่อยนะครับ มี character ที่เปลี่ยนไปตามชิป ไม่เนื้อหนังแบบฉ่ำเนื้อฉ่ำน้ำเหมือนเรากินขาหมูแบบคากิแบบเนื้อหนังเนื้อหนังเลย ไอ้พวก Moto เนี่ยจะเป็นอย่างนั้น ส่วนพอเป็น MOSFET แล้วมันก็จะแห้งลงมาหน่อย เป็นแบบเหมือนเราสั่งขาหมูแบบมีเนื้อแล้วก็โปะหนังมาหน่อยอย่างเงี้ยครับ มันก็มันก็จะต่าง character กันสำหรับผมที่ชอบแบบยุคเก่า เสียงมันจะมีความ juicy มี body มีความเข้มข้นหนึกนุ่มในตัวเนื้อเสียงต่างกับรุ่นใหม่มา ยิ่งใหม่มาก็ยิ่งแห้งลงแห้งลง ซึ่งไม่รู้ทำไมนะครับ ไว้ค่อยคุยกันอีกคลิปเหมือนกันติดไว้สามอันแล้วนะ มันมีเรื่องให้คุยเยอะ โอเค ต่อมาจากตระกูลเจ็ดนำหน้า มันก็มาเป็นตระกูลเลขสามตัว เอ็ม ซี สามร้อย เอ็ม ซี สี่ร้อย เอ็ม ซี สี่ห้าสอง เอ็ม ซี ห้าร้อย เออ ไม่ใช่ดิ สี่ห้าสอง นี่ยุคใหม่แล้ว เอ็ม ซี สามร้อย เอ็ม ซี ห้าร้อย แล้วก็ เอ็ม ซี หกศูนย์สอง อันนี้จะเป็นยุคท้ายๆ แล้วก็จากบริษัท Eclipse Audio เขาขายคืนให้กับอเมริกา โดยบริษัทที่มา take ก็คือ Harman International มาซื้อไปนะครับ ทีนี้บริษัท Harman เนี่ย เวลามา take ไปก็เปลี่ยน coding เหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนยุคตัว power ให้เป็นเลขเป็น สาม ตัวนะครับ ก็เป็นพวกเลขเหมือนที่ผมบอกไป เอ็ม ซี สามร้อย เอ็ม ซี ห้าร้อย เอ็ม ซี หกร้อย หก หกศูนย์สอง หลังๆก็จะมีเลขสองมาห้อยท้าย เลขสองห้อยท้ายก็เป็น coding เหมือนกันว่าสอง Channel หกร้อย วัตต์นะครับ สี่ห้าสอง เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง Channel นะครับ รุ่นใหม่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ รุ่นกลางเก่ากลางใหม่ก็จะบอกกันตรงๆตรงๆเลย สามร้อย ห้าร้อย ก็คือ สามร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ ตาม Channel ของมันนะครับ แล้วก็พอมาเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยที่ที่บอกก็คืออย่างพวก สี่ห้าสอง อย่างพวกครับพอดีเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าครับ ก็ผมถึงไหนแล้วนะ เราติด coding ใช่ไหมฮะว่ายุคใหม่แล้ว ถ้าเป็นยุคใหม่เนี่ยจำง่ายๆแล้วกันครับ ยุคใหม่ตัวเลขห้อยท้ายอ่ะอย่างเช่น สี่ห้าสอง สามห้าสอง สองห้าสอง สี่ศูนย์สอง พวกนี้ครับ ตัวเลขห้อยท้ายเลขสองเนี่ยคือ Channel ส่วนเลขนำหน้าข้างหน้านั้นคือวัตต์ สี่ห้าสองก็สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่ศูนย์สองก็สี่ร้อย วัตต์ สามห้าสองก็สามร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบ วัตต์ สอง Channel นะครับ สองห้าสองก็สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง Channel นะครับ อย่างพวก เก้าศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง พวกนี้เป็น mono ลงท้ายด้วยหนึ่งก็จะเป็นแอม mono อันนี้พูดถึงเฉพาะในส่วนที่เป็น power amp นะครับ ส่วน Integrate นั้นอย่างที่บอกมันมีความสับสนปะปนนะครับ โค้ดมันโยกซ้ายย้ายขวา เอาหน้ามาผสมหลังเลขใหม่ผสมเลขเก่างงกันไปหมดนะครับ ผมบางทีผมยังต้องเปิด Google ดู manual เลยครับว่ามันเป็นยุคไหนรุ่นไหน เพราะว่ามันเอามาขี่เลขขี่เลขก็ขี่เลขเอาเลขโค้ดยุคเก่ามาผสมโค้ดยุคใหม่ทำให้งงกันไปหมด ส่วน power ยังไม่ค่อยเจอปัญหานั้น ดูกันก็ไม่ค่อยยากนะครับ แต่ว่ามันก็แยกตามยุคแบบที่ผมบอกแหละ ยุคแรกมันก็นำหน้า ถ้า solid ถ้าถ้าเป็นหลอดเลยก็เลขวัตต์ตรงๆเลย แล้วก็มีเลขสองนำหน้าในยุคหลอดช่วงท้ายๆนะครับ ส่วนมาเป็น solid state coding ก็จะเป็นสี่ตัว ไม่เหมือนหลอดที่เป็น coding สามตัวยุคแรก เอ็ม ซี จุดจุดจุดอย่างเงี้ยครับ พอเป็น solid state ยุคหลังมาก็ เอ็ม ซี จุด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 สี่ตัวนะครับนำหน้าด้วยเลขสองก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยวัตต์นะครับ พอมายุคยุคที่เป็นขายจาก Mcintosh ไป Eclipse Audio ที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็เลขเจ็ดนำหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขวัตต์สามตัวนะครับ จาก Eclipse ขายกลับมาที่ Harman ก็จะเป็นเลขตรงๆ เลขวัตต์เลยสามตัวนะครับ แล้วก็ช่วงยุคกลางๆของ Harman ยุคท้ายๆ Harman เนี่ยก็จะเอา coding เลขสองที่เป็น Channel มาประกบหลังตัว power เลขสามตัวนะครับ เลขหน้าเป็นวัตต์นะครับ เลขหลังเป็น Channel นะครับ เลขสองก็เป็นสอง Channel เลขหนึ่งก็จะเป็นพวก mono นะครับ ก็น่าจะให้ความกระจ่างกันพอสมควร เพราะว่าเวลาคนผมลงโพสต์ขายครับโทรมาถามเรื่อยว่ากี่วัตต์นะครับ ก็สอนทุกครั้งนะครับ ก็ทำคลิปสอนไปเลย จะได้เป็นความรู้ให้กับพี่น้องนะครับเพราะเพจผมก็ขายด้วยไหมขายของขายไหมขาย ความรู้ให้ไหมให้ ความรู้ให้ฟรีนะครับ ผมก็หามาแล้วก็เอามาแบ่งปันไม่ได้คิดตังค์นะครับ เพจอื่นทำไหมผมไม่รู้แต่เพจผมอะไรที่ถามกันมาเยอะๆ ผมเห็นเป็นประโยชน์ก็เอามาบอกกัน จะได้เป็นประโยชน์ให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ จะได้รู้เองด้วยตัวเองได้บ้างครับผม เป็นข้อมูลแบบพื้นฐานที่เอาไว้ทำความเข้าใจเวลาจะซื้อของกัน มันจะได้รู้ว่ามันรุ่นอะไร ปีไหนเจนไหนยุคไหนนะครับ ก็ คร่าวๆวันนี้ก็คงจะยาวพอสมควรแล้ว เอาเท่านี้แล้วกันครับผม ท่านใดไม่เข้าใจก็โพสต์ถามไว้หรือไปดูบน Facebook ผมก็ได้นะ แล้วก็ไปทักถามผมได้ inbox ก็ได้นะครับ หรือจะไลน์เข้ามาในเบอร์ส่วนตัวนะครับ ก็ยินดีเสมอนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ